เดิมผมก็ภาวนาแบบจารีตที่เราเห็นและเป็นอยู่นะครับ เช่นนั่งสมาธิ
อืม
ซึ่งเอาเข้าจริงเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะครับ มันก็ทรมานเนาะ เออ
<laughs>
ภาวนาพุทโธเดินจงกรมเข้าวัดทำบุญสร้างวัดทำพระที่ผ่านมาได้ได้ทำ แต่ว่าที่ทำมาผมก็ไม่เห็นหนทางที่จะได้มรรคผลได้เลย ก็รู้สึกว่ามันกันดารนะครับ
อืม
จนกระทั่งได้มาเจอพระอาจารย์ผู้สอนผมมา ท่านก็บรรลุอรหัตผล มีญาณอย่างรู้กว้างไกลรวดเร็ว รู้วาระจิตมีฤทธิ์มากด้วย
อืม
ซึ่งก็ผมก็ได้ทดสอบด้วยประสบการณ์ตนเองนะครับ และปฏิบัติตามทำให้ผมมีประสบการณ์จนทุกวันนี้
อืม
จนกระทั่งสามารถเข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อโพสีได้พูดได้สอนพาทำ
อืม
และเพราะประสบการณ์นั้นทำให้ผมและภรรยาตัดสินใจทิ้งหน้าที่การงานในราชการ ทิ้งอนาคต ทิ้งโอกาสในชีวิต ทิ้งรายได้จำนวนมาก ทิ้งความปรารถนาหรือความสุขในชีวิตแบบคนทั่วๆไปที่เขาแสวงหาเขามีกัน ทิ้งภูมิลำเนา ทิ้งความรักความผูกพัน ความทะเยอทะยาน สังคมประเพณี วัฒนธรรม พิธีกรรม ความเชื่อ ความงมงายทั้งปวง จนมาเจอวัดร่มโพธิธรรมและหลวงพ่อ ซึ่งผมได้เคยดูซีรีส์พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก
อืม
ตอนที่พระพุทธเจ้ากลับมาหาพระอาจารย์อัญญาโกณฑัญญะ แล้วบอกกับอาจารย์ว่า หนทางแห่งการไถ่บาปนั้นง่ายมาก มันอยู่ในชีวิตของเรา คำถามมีอยู่ว่า พระอาจารย์ผู้สอนผมมาเมื่อเร็วๆนี้ คำสอนท่านเขาคำสอนท่านทำให้รบกวนจิตใจผม แล้วก็ทำให้คับข้องใจว่า การบำเพ็ญภาวนานั้นจำเป็นไหมที่เราต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง หรือปฏิเสธสิ่งที่ผมมี ปฏิเสธสิ่งที่ผมเป็น แล้วนำพาชีวิตของเราเข้าสู่แดนอัตคัดขัดสน ลำบากกายใจ
ไม่จำเป็น
กลายเป็นคนสิ้นไร้ยากจน หากเช่นนั้น ผมและภรรยาจะสร้างบุญทานเพื่อประกันชีวิตในปัจจุบันและอนาคตชาติหน้าเพื่ออะไร
อืม
เพราะเรารู้อยู่ว่าชีวิตที่ตั้งและดำเนินนั้นต้องกินต้องใช้
อืม
อย่างน้อยก็ปัจจัยสี่และปัจจัยทั้งหลาย
อืม
ยังเป็นสิ่งที่ต่อบุญทานเจือจางสงเคราะห์สัตว์โลก ตามกำลังแต่มีทำได้ของเราด้วย หลวงพ่อคิดเห็นเช่นไรครับ
ทิ้งตัวทิ้งไม่ใช่ทิ้งอะไร เราต้องอยู่ เมื่อเราต้องอุปโลกการเป็นอยู่ชีวิตอยู่ก็ต้องไปด้วยกัน ไม่ใช่ไม่ใช่ทิ้งอะไร ไม่ใช่สละอะไรสละตัวสละ ถ้าสละตัวสละเนี่ยมันจะไม่ขัดแย้งทั้งโลกและทั้งธรรมทั้งการใช้ชีวิตทั้งกรรมทั้งวิบากทั้งหน้าที่มันจะไม่มีตัวขัดแย้ง แต่ถ้ามันเป็นสละอะไรมันจะเกิดการขัดแย้งกับสิ่งที่ถูกสละดังนั้นมันจะลำจะลำบากขึ้นจะข้อขัดแย้ง